สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ มื้อนี้เซลกามีโอกาสได้เข้ามาอบรมนะครับอยู่ สำนักงานใหญ่นะครับอยู่ศรีสะเกษนะครับ ในโตจังหวัดนะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะครับรถสต็อกหลายแห่งครับ หลายแห่ง MU 4เก่าพูนครับรุ่น L บ่ฮู้ว่าแนมเห็นบ่เต็มเลยนะครับรถใหม่นะครับ62ก็มีนะครับ62น่าจะมาใหม่ๆเลยนะครับผู้ใดสนใจนะครับมีรถนะครับ6240 SUH นะครับเพชรไฟแนนซ์ผ่านรับรถเลยครับพูนครับรถจอด ที่จอดอยู่นี่เป็น MU 4เก่าทั้งเบิดเลยนะครับ มี62อยู่คันหนึ่งนะครับอยู่นี่ แล้วพวกนี้จะเป็นที่ติด ชุดปุงกีนะครับ <coughs> 50แรงนะครับ ทุนจะเป็น อาจจะเป็น L รุ่น L นะครับ L 50 L 40เต็มเลยครับ รถขุดรถเกียวอยู่ทางนี้นะครับ มาทานยีรีครับอยู่ศรีสะเกษนะครับติดบิ๊กซี แต่ว่าผมอยู่ <laughs> สาขากันทรารมย์นะครับ 6240มาทานไม่มีรถ <laughs> ไฟแนนซ์ผ่านรับได้เลยครับบ่ต้องรอรถนะครับ หรือผู้ใดเฮ็ดเรื่องผ่านแล้วนะครับ รอรถก็เอาตัวอนุมัติพ้นอนุมัตินะมายื่นรับรถได้เลยนะครับ หรือว่า MU 4เก่านะครับลายแห้งครับคุณ เป็นตับเลยนะครับ ดาว62,000 72,000นะครับ รถใบมีดผ่านโรตารี่ เมื่อกี้ก็มี รถเกี่ยวเดี๋ยวผมพาเบิ่งรถเกี่ยวกัน รถเกี่ยวรถขุดมีเบิดนะครับอยู่นี่ สต็อกหลายแห้งนะครับ DC 93 93ตัวนั้น70นี่ครับ ฝั่งนั้นจะเป็นคูโบต้าแม็กนะครับคูโบต้ามือสอง หลายกันครับทั้งนั้นก็ได้นี่ครับ รถใหม่นะครับ นี่คันหนึ่งรุ่นใดนี่ 93G นะครับแล้วก็สิมีรถขุดสองคัน ข้างหลังก็มี <laughs> ผมยางไปเมื่อกี้นี่โอ้หลายอย่าง ครับ นี่ น่าจะเป็น3 ตันนะครับแบบ ตัวแอร์กับ แอร์ <laughs> อากาศ นะครับรถขุดนี่ยังบ่ทันได้เคย ขายนะครับมีแต่หัวหน้าขายนะครับ เยอะครับอ่ะประมาณนี้นะครับพาชมสำนีก่อนครับ ศรีสะเกษเลาเจริญนะครับอยู่เส้นมาแต่ไสเหรอ <laughs> อำเภออุทุมพรพิสัยครับติดบิ๊กซีนะครับก่อนฮอดบิ๊กซีศรีเกษนะครับนี่เข้าไปนี่กับบิ๊กซี นะครับ แต่ว่ารถเนี่ยสามารถ โยกย้ายไปหากันได้นะครับเถ้าแก่เดียวกันนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ62มีรถนะครับ <laughs> โทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ